คำเตือนสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เลขออกเป็น 5457 นะคะ เราจะใช้สูตรบวก 7 คงที่นะคะ สูตรตัวแรกนะคะ เราจะใช้หลักหน่วย 10 ร้อยนะคะ บวก 7 คงที่นะคะ จะเท่ากับ ตัวนี้จะเป็นสูตรหาเด่นนะคะ สูตรแรกนะคะ จะเป็นเด่นนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ จะเป็นขออนุญาตนะคะ 5 4 5 7 นะคะ สูตรนี้เราจะใช้หลักพันนะคะ บวก 7 คงที่นะคะ จะเท่ากับ 2 3 4 5 สูตรนี้นะคะเราก็จะได้เป็นเด่นแล้วนะคะ เราก็จะทำการจับคู่เลยนะคะ 1 2 4 จับคู่ได้เลยนะคะ ทีนี้ ก็จะเป็น 1 2 1 3 1 4 1 5 ต่อไปนะคะเป็น 2 2 2 3 2 4 แล้วก็ 2 5 นะคะ ต่อไปจะเป็น 4 นะคะ 4 2 4 3 4 4 4 5 นะคะ ตอนนี้พอเราได้เด่นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการจับคู่นะคะ เราจะทำการตัดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรตัด สูตรตัดนี่จะเป็น 5 4 5 7 นะคะ เราจะใช้หลักพันนะคะ บวก 7 คงที่นะคะ แล้วก็ค่อยบวก 3 อีกทีหนึ่งนะคะ จะเท่ากับ 2 3 4 ตัวนี้บวก 3 นะคะ เป็น 7 8 เราก็ทำการตัดเลยนะคะ ตัวนี้ 2 ไม่เข้านะคะ 3 เข้าตัวนี้นะคะ 3 เข้านะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไป 4 เข้านี่นะคะ 4เข้านี่นะคะ 7นะคะ 7เข้านี่นะคะ ตอนนี้ก็7นะคะ8นะคะ ต่อไป8เข้านะคะ โอเคค่ะ เราทำการตัดแล้วนะคะ จะเหลือคู่แค่4คู่นะคะ จะมี 1 2 1 3 2 2 4 3 4 4 2 5เราไปตัวนี้เลยนะคะ รูดวิ่งได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ